แล้วเมื่อกี้ใครเต้นกับผมอ่ะ
ฮะ
ใครไม่รู้ใช่ไหม
เออมั้ง
นั่นแหละ ไปไม่ถูกเลย
เอาไปโอเคครับผม โอเคครับพี่ดิวครับพี่เบสซี่บอกว่าเวทีนี้เนี่ยมันเป็นเวทีที่เราสร้างขึ้นมาเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บเอง
อ๋อ นี่เราต้องเก็บเวทีด้วยเหรอ งั้นเมื่อกี้เก็บเพลงสุดท้ายมาเก็บเวทีดีกว่านะ
เวทีนี้เราสร้างเองแต่ว่า จากดีลกันไว้บอกว่าทีมงานเก็บไม่ใช่เหรอ
เออ
บอกว่าพี่เบสซี่บอกว่าเดี๋ยวดิวสร้างเลยเดี๋ยวพี่เบสซี่เก็บเองอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยเขาว่ากันว่างี้
เอายังไงครับผม ไม่สงสัยอะไรหรอกแต่แฟนเพลงเรานั่งเงียบกิ๊บ
กลัวพลาดพิงถึงตัวเอง
ฮะ
ครับผม เดี๋ยวอย่าเพิ่งเก็บไหมล่ะรอ
เออ
สวยงามก่อนโอ้โหนี่ก็รีบจัง
ไปกันสิ เอาครับ
อ๋อ ใช่ใช่
ครับแล้วก็เข้าสู่ช่วง
ชอบลักษณะการเต้นของอ้นมากจังหวะไม่ได้แคร์เลย หาจังหวะหา step dance ย่ำลงก้น1 2 3
นี่ ผมว่าผมเต้นย้วยแล้วนะไอ้นี่เปียกเลยอ่ะ
อันนี้เราไม่ถนัดเรื่องนี้แต่เรื่องอื่นเราไม่ว่าเลย
เรื่องอะไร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 
ขอให้ท้ามา
ให้ท้ามาอ่ะอ้นกระโดดลงน้ำเดี๋ยวนี้เลยป่ะ
โอ้โหอันนี้คือน้ำเนี่ยสนามหญ้าเนี่ย
เดี๋ยวลองพื้นลอกโอเคครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับวันมาสนุกด้วยกันตั้งแต่ตอน
ครับผม ใช่
มากันตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะทุกคนไหนใครมาตั้งแต่ตอนเช้าบ้างตามมาด้วย
มาตอนเช้าฮะ
ยกมือหน่อย
แทบทุกคนเลยนะมาพร้อมกันแต่ตอนเช้าเลย
นี่ขอบคุณทุกกำลังใจมากเลยนะครับผมและที่สำคัญปรบมือให้ตัวเองด้วยขอบคุณขอบคุณขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมและที่สำคัญเนี่ยขอบคุณนะครับผมแฟนคลับของเราทั้ง8คนตรงนี้ด้วยนะครับมาร่วมกิจกรรมกับเราตั้งแต่เช้าแล้วนะฮะขอับคุณนะครับ
ครับผม อ่า ขอบคุณมากคร บ ถือว่าเป็นการเปิดเรื่องไงนะสตาร์3ปี2ที่สนุกสนานมากครับผม นี่เลยฮะ
ถึงแม้อากาศจะร้อนนะครับแต่ทุกคนก็อยู่ด้วยกันจนสุดวันเลยนะครับ
อ้นพูดอะไร
สุดวันไงตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้สุดวันแล้ว
ถ้าจะใช้คำว่า ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้เลย
ครับ
ใช้คำนี้ให้
มันเป็นคำของผมครับผม
สุดวันสุดวัน
สุดวัน
ไ
คำของผมครับ
ด้
นั่นเองนะครับ
อยู่ด้วยกันไหมเพียรอ้นมา
ภาษากลางๆนี่จะพูดไม่ค่อยเป็นหน่อยนะครับ ภาษาคน
เดี๋ยว ลองสังเกตพูดคำว่าไม่ค่อยเป็นพูดไม่ค่อยเป็นหน่อยนะครับคืออะไรวะ
มันเป็นภาษาของผมนั่นเองนะครับ
ใครก็ได้นะครับบอกโดเรมอนดีเอาวุ้นแปลภาษาอ้นมาให้ผมด้วย
นะฮะพี่รู้ไหมว่าเขา
ไม่รู้หรอกพี่ไม่รู้
ไอ้คำว่าเขาที่จะออกจากปากพี่รู้ไหมไอ้เขาอ่ะ คอควายติดอยู่
บางคนเขาก็ฟังพี่ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
และไอ้นี่ก็ขยี้จริง โอเค
โอเคครับโอเค
เขาที่ว่านั่นคือใคร
มีคนบอกหลายคนว่าฟังพี่ดิวไม่รู้เรื่อง
ฮะแกพูดรู้เรื่องผมเมื่อกี้มีคนบอกหลายคนว่าผมฟังพี่เดี่ยวไม่รู้เรื่อง
ผมรู้เรื่องคนเดียวก็ได้ไม่เป็นไร
พูดอะไรเมื่อกี้
พี่แคนครับปิดรายการครับผม
พอแล้วฮะ
เอาละครับผม เอาพี่ใช้ไมค์ไหม ไม่ใช้แล้ว
เห็นกว้างค่ะ งั้นเดี๋ยวพี่แฟนคลับ